พระโสดาบันยังอยากรวยอยากมีคู่อยู่ไหม ลองไปฟังกันค่ะ พระโสดาบันนั้นเป็นพระอริยบุคคลขั้นแรก เป็นการเปลี่ยนผ่านจากปุถุชนไปสู่อริยบุคคล โดยท่านเหล่านี้อาจจะเป็นคนธรรมดาอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ ทีนี้ลองมาดูกันว่าพระโสดาบันเนี่ยท่านยังเหลือความต้องการทางโลกอยู่ไหม ข้อที่หนึ่งค่ะ ในเรื่องของความรัก พระโสดาบันยังต้องการคู่ครองเหมือนคนปกติทั่วไป แต่ความต้องการของพระโสดาบันยังอยู่ในขอบเขตของศีลห้า คือไม่ละเมิดศีลห้า ข้อต่อมาค่ะ ในเรื่องของความร่ำรวย พระโสดาบันยังมีความอยากร่ำรวย ต้องการมีทรัพย์มาก เหมือนกับคนปกติทั่วไป แต่ความร่ำรวยนั้นต้องอยู่ในขอบเขตของศีลห้า คือไม่โกง ไม่ลักขโมย ไม่ยื้อแย่งทรัพย์ของใคร ข้อต่อมาค่ะ ในเรื่องของความโกรธ พระโสดาบันยังโกรธได้เหมือนกับคนทั่วไป แต่ความโกรธของพระโสดาบันเนี่ยจะไม่เข้มข้น คือไม่คิดฆ่าใคร และไม่อาฆาตใคร ข้อสุดท้ายค่ะ เรื่องของความหลง พระโสดาบันยังมีความหลง ยังต้องการความสวยงามอยู่ แต่งหน้าทาปากเหมือนกับคนทั่วไป แต่ว่าพระโสดาบันท่านจะไม่ลืมความตาย รวมความแล้วคือ พระโสดาบันเนี่ยท่านยังมีความโลภโกรธหลงอยู่ แต่อยู่ในปริมาณที่เบาบางมาก ถ้าเทียบกับคนปกติทั่วไป คุณสมบัติของพระโสดาบันเนี่ยมีสามประการดังนี้ ข้อที่หนึ่งมีศีลห้าครบสมบูรณ์ ข้อนี้เนี่ยหลายคนที่รักษาศีลมานานๆแล้วเนี่ย อาจจะบอกว่าโอ๊ยแค่นี้ชิลมาก งั้นไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่สองละวิกิตอิจฉา คือไม่มีความสงสัยในพระรัตนตรัย และในกุศลธรรมทั้งหลาย ขยายความคือพระโสดาบันเนี่ยท่านไม่เชื่อเรื่องงมงาย ไม่เชื่อในเรื่องมงคลตื่นข่าว ไม่เชื่อเรื่องพรหมลิขิต ไม่กราบไหว้เทวดาผีสางนางไม้ ไม่ฝากชีวิตไว้กับสิ่งเหล่านี้ แต่พระโสดาบันจะเชื่อแค่ในเรื่องของกรรม และผลของกรรมเท่านั้น และเชื่อว่าคนเราเนี่ยชีวิตจะดีจะเลวก็ขึ้นอยู่ที่เราลิขิตเอง ข้อที่สามค่ะ ละสักกายทิฏฐิ คือละความเห็นผิดว่ากายใจหรือรูปนามขันธ์ห้านั้น เป็นตัวเราของเราอย่างแท้จริง ข้อนี้เนี่ยยากที่สุดนะคะ ถ้ายังอันนั้นของฉัน อันนี้ของฉัน คนนั้นคนนี้แฟนฉัน อันนี้เนี่ยยังห่างไกลจากคำว่าพระโสดาบันนะคะ เพราะโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นของเราเลย แม้แต่ตัวเราเอง ดังนั้นผู้ที่ละสังโยชน์สามข้อแรกนี้ได้ ถือว่าเป็นพระอริยบุคคลขั้นแรกค่ะ และได้หลักประกันที่ว่าจะไม่ตกต่ำอีกต่อไป มีแต่สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ กลับมาเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ ก็จะได้บรรลุพระอรหันต์อย่างแน่นอน ไม่มีทางเลือกอื่น ถ้าเห็นว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ ขอให้แชร์และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน หมายถามคณพจน์ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ